จงทำตัวมีคุณค่า อย่าลดทอนคุณค่าของตัวเอง เพื่อให้ใครมารักให้ใครมาชอบ การลดทอนคุณค่าในวันนี้เพื่อให้เขาชอบเรา วันหนึ่งข้างหน้าเขาจะไม่เห็นคุณค่าของเรา เพราะอะไรก็เราไม่มีคุณค่าให้เหลือแล้วเพราะเราเอาคุณค่าตัวเองทิ้งเพื่อชอบเขา สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเขามาคบเรา เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราอีกแล้ว เขาก็จะเลิกกับเราอยู่ดี สุดท้ายเราก็จะวนกลับมาที่เดิมทำยังไงให้เขารัก ดังนั้นเราต้องรักษาคุณค่าของตัวเองไว้ โดยไม่ลดคุณค่าคุณสมบัติเพื่อใคร ไม่ยอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในส่วนที่ดีอยู่แล้ว เพื่อให้ใครมาชอบ แต่เราต้องปรับปรุงในส่วนที่ไม่ดีให้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เพื่อให้ใครมาชอบ แต่เพื่อให้เรามีคุณสมบัติที่ดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อเรามีคุณสมบัติที่ดีขึ้นกว่าเดิม คนจะชอบเรามากขึ้นไหมมากขึ้น เปอร์เซ็นต์ที่คนจะเห็นดีเห็นงาม หรือพอใจในตัวเราจะมากขึ้นกว่าเดิมไหมย่อมมากขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไรเราดีขึ้นกว่าเดิม ของดีอ่ะมีใครบ้างจะอยากไม่ได้ แต่แค่อะไรเขายังไม่เห็น